เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้ว ออกก่อนก่อนออกก่อน
สมอนขยับไปนู่นให้ยายรองอยู่ตรงนี้
อาจจะเกินแล้ว
เกินแล้วเหรอคะโอ
เอาเลี้ยงแถวเข้าไปแล้วเลี้ยงแถวจะได้นับนะคะจะได้นับ
้ยยายสมอนนี่พูดยากยากอ่ะ
เกินแล้วบ่ เกินแล้ว
เอาจับให้หน่อยอ่ะ
เกินแล้วออกออก อ๋อให้แม่ล้ำก่อนยาย เราจะอีกรอบโอ้ยอีกหลายรอบพี่น้อง เอามาผู้เนื้อเอามาผู้เนื้อ เจ้า
เออรออยู่นี่ละ รออยู่นี่ ถ้าลำสุดท้ายเลยค่อย
อ้าว
ให้เขาลำเลย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะจบที่รอบที่5นะคะ
สมอนนี่พูดยาก
โอ้ยรอบไหนก็ได้เนาะ
ลำสุดท้ายค่อยจะรอลำสุดท้ายเลยค่อย
รอบนี้แล้วเหรอ ลุง กระจาย รายได้ดีมากค่ะจ้าค่ะขอบคุณนะคะ132ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
คุณดวงดีสวัสดีครับย่าหนิงสวัสดีค่ะ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
ในของพ่อฟื้นอยู่ไหนวะ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
เดี๋ยวแล้วมันมีเลย เข้าน้ำซะเด้อ
เอา
ตรวจจนน้ำมีเป็นได้
เออน่ะ เจ้ามันนั่ไม่เป็นล่ะเจ้าน่ะ
เออมันไม่จื้อเด้อ
ข้าหมูพิษ ข้าหมูพิษเจ้าน่ะเจ้าน่ะ
โอ้ย กันยังเยอะอะใส่เขา
เออ ก็ยังพาน่ะ
ข้างเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
เบิ่งเพิ่นก็จะ เบิ่งลำ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
คอยรถ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมด่างนั่นละแม่นดังใจ
นักกะเหนียม
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
เขาไม่เป็นแล้วค่อยอยู่แถวป่าเด้อทางนั้นเหลียวมาก็เห็นเข้า
กราบไหว้
เหลียวมาก็เห็นเข้าอยู่แถวนา
องค์ปู่ปาริจิตให้บุ หนุนน
จะได้เบิ่ง
ลูกหลานใจศีลใจธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
เออ อีต่อย เออ แม่นเนาะ
รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
แม่นอยู่อีต่อย
ไร้โรคโรคา แล้วก็เอาอ้อมือบัดนี้ก็ได้ มือเนาะ
กันเอ็ดน่ะผิด
เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่น
นี่มันหยอด
กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่น
มันมีฟังฮอดเสียง
ที่แท้แต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เฮ็ดแต่หน้าหลาย เอา
เอาลงแล้วบัดนี้
เอาลำหลายๆ รอบ เดี๋ยวก็จะท่องเอง
เจ้าเอ๋ย รัตนาเนาะผู้ลำหล่อ แต่ก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ ผู้คุณนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไลค์ให้นะคะ มาดูชมรำนะคะ
เด็กน้อยสูขึ้นนาเด้อ มาต่อย มาต่อยขึ้นนาเด้อ สามคนเด้อลูกเด้อ เออ ขึ้นนาลูก
มันมีคือ มันมี
มันมีคือ มันมีงาม ขึ้นไปเลย ไป
เออ ฮะ